Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News บิ๊กน้อยไม่ทน ประกาศลาออกหัวหน้าเศรษฐกิจไทย หลังถูกเด็กธรรมนัสบีบ พร้อมโพสต์ถามสังคม ชี้จุดยืนปรองดอง ยุติขัดแย้ง ประชาธิปไตย เป็นสิ่งผิดหรือ เมื่อเวลา 18:10 น.วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 พลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย โพสต์ภาพมองรูปเสือ พร้อมข้อความทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า หรือการที่ผมยึดมั่นอยู่เคียงข้างประชาชน เน้นปรองดองทุกฝ่าย มุ่งยุติความขัดแย้ง รับฟังคนทุกเพศทุกวัย ตั้งใจดูแลทุกสุขของประชาชนและคนในพรรค สนับสนุนประชาธิปไตยนั้นเป็นสิ่งผิด ผมต้องขอโทษทุกท่าน ผมเพียงอยากมองเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพื่อลูกหลานของเราสืบไปครับ จากนั้นเวลา 18:15 น.พลเอกวิชญ์ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์ภายหลังกรรมการบริหารพรรคจำนวน 15 คน ยื่นหนังสือลาออกเพื่อเปิดทางให้มีการปรับโครงสร้างพรรคใหม่ว่า ตนขอลาออกจากหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย และขอกราบขออภัยพี่น้องประชาชน พี่น้องร่วมอุดมการณ์ และผู้ที่อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและปรองดองสร้างสรรค์ ไม่มีความขัดแย้ง นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า และยึดประชาชน ประเทศชาติเป็นหลัก ลำพังผมคนเดียวไม่อาจปกป้องความสุขของประชาชนได้ ตามที่ผมคิดหวังและตั้งใจ โดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่นั้น ทำตามสิ่งที่ตั้งใจได้ยากลำบากในความคิดเห็นของผม ควรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยที่ทำงานร่วมกัน ทุกฝ่ายไร้ขัดแย้ง ไร้แบ่งแยก ให้ประชาชนตัดสินใจร่วมกัน ผมขอขอบพระคุณท่านสมาชิกพรรคฝ่ายที่สนับสนุนและให้กำลังใจผมมาตลอด พลเอกวิชญ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ